สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามแนวทางลาวพัฒนาผ่านทางช่องของล็อคกิ๊กพารวยอยู่ค่ะณนี้ตอนนี้เนาะค่ะ ค่ะในคลิปนี้ล็อกกิ๊กสิพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางต่องวดของเซียนหนุ่มเซียนจิระเนาะแล้วก็จะมีของอเสรีค่ะ ของอเสรีผู้ใดที่รอคอยแล้วก็ตัวเลขแนวทางของเพิ่นอยู่รอเตรียมตัวเนาะค่ะอเสรีแล้วก็ของแมวน้อยนำโชค นะเข้าตัวเด่นเข้าตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดแล้วก็ของออเซรีก็เข้าตัวเด่นตัวเดียว ตัวเด่นตัวเดียวให้มาหางเดียวเม็ดเดียวเนาะของออเซรีก็เข้าเต็มๆเนาะสำหรับเลขเด่นเพิ่นเด้อแต่ว่าเลขจับคู่ไปบ่ฮอดเนาะให้ห้าศูนย์ให้เจ็ดศูนย์ข้ามไปเนาะหกศูนย์เสียดายแล้วก็ของเซียนซุ่มเนาะค่ะสายวิ่งรูดมาทั้งสองตัวเนาะมาทั้งห้าแล้วก็หกเนาะมาทั้งหลักร้อยบนแล้วก็หลักหน่วยล่างเนาะของเซียนซุมเลขจับคู่อาจจะไปบ่ถึงเนาะให้ห้าแปดเนาะค่ะแนวทางของทั้งหาเซียนนี่กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่รอคอยแล้วก็ติดตามอยู่กราบขอบพระคุณเป็นอีกครั้งหนึ่งเนาะเลขทุกตัวเหมือนเดิมเช่นเคยค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดถ้าบ่เข้าบ่ปังเราก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าเนาะย้ำอีกครั้งเนาะค่ะตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะเพื่อเป็นเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของเซียนหนุ่มเซียนจิระเซียนซุมอเสรีแล้วก็ของแมวน้อยนำโชคกันต่อเนื่องเลยเนาะค่ะมาดูที่ของเซียนหนุ่มกันก่อนเนาะของเซียนหนุ่มมีใครตามมีผู้ใดมานำเพิ่นบ่เนาะสำหรับแนวทางของเซียนหนุ่มเนาะกับแนวทางลาวพัฒนาเนาะให้หกศูนย์เนาะค่ะออกเป็นตัวกลับเนาะจับคู่ให้ที่หกศูนย์อาจจะไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะแล้วก็อาจจะไม่ได้เข้าตัวตรงๆเนาะแต่เข้าเป็นตัวกลับสำหรับแนวทางอ่าของเซียนหนุ่มให้ที่หกศูนย์ออกศูนย์หกเนาะค่ะให้หกเก้าก็เกือบมาเนาะเกือบมาเก้าห้าห้าเก้าเนาะเว้าเรื่องไทยอีกจักหน่อยให้ลาวเนาะค่ะของเซียนหนุ่มไปออกไทยพุ่นน่ะเจ็ดแปดเก้าของเซียนหนุ่มเลขไทยยังบ่จบยังจุกหนักอยู่อ่ะของเซียนหนุ่มไผได้ไผตามก็ดีใจนำเนาะค่ะไอ้ที่ได้เนาะมาตามต่อค่ะวันศุกร์สุดสัปดาห์อ่ะเปิดฤกษ์มาของเดือนต้นเดือนแรกกะหมานกะเฮงกันกะ ดีใจด้วยสำหรับใครที่ผ่านเนาะสอบผ่าน อ่า ต่องวดค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนหนุ่มกับลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่นเจ็ดกับห้าค่ะ สองตัวให้ที่ห้าแปด ห้าหนึ่ง เจ็ดแปด เจ็ดหนึ่ง เน้นที่เจ็ดแปดกับห้าหนึ่งค่ะ เบิ้ลที่เจ็ดเจ็ดกับห้าห้า สามตัวให้ที่เจ็ดห้าแปด เจ็ดห้าหนึ่ง แล้วก็เจ็ดห้าเจ็ด เน้นที่เจ็ดห้าแปดกับเจ็ดห้าหนึ่งค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางเลขสามตัวของเซียนหนุ่มเนาะค่ะ เอาแคปหน้าจอ มักเซียนใดจัดไปเซียนนั่นเนาะ เด่นที่เจ็ดกับห้า สองตัวเน้นที่เจ็ดแปดกับห้าหนึ่งค่ะ อ้าวเจ็ดแปดไทยก็ออกไปแล้วลองมาเบิ่งว่าลาวจะมาไหมเนาะของเซียนหนุ่ม สามตัวเพิ่นก็เน้นที่เจ็ดห้าแปดกับเจ็ดห้าหนึ่งค่ะ ต่อที่เซียนจิระอ่า เจ้าพ่อสายดินมาแล้ว เตรียมตัวแคปหน้าจอเนาะ เข้าที่ตัวจับคู่เหมือนเดิมค่ะ เหมือนกันเนาะ เหมือนกัน อาจจะไม่ได้ให้ตัวเน้น อ่า บ่ได้เข้าตัวเน้นเนาะ ให้ที่ห้าเก้าเนาะค่ะ ให้ที่ห้าเก้าออกตัวกลับเก้าห้า เลขห้าศูนย์ก็เกือบมาเนาะ ให้ศูนย์ ให้ห้าศูนย์ออกศูนย์หกหลุดไปหนึ่งแต้มเนาะค่ะ เลขสามตัวก็เกือบแตกเนาะ ของเซียนจิระให้ห้าห้าศูนย์ออกห้าศูนย์หกเนาะ ตามต่อค่ะ เฮงปังกันไหมสำหรับแนวทางของเซียนจิระกับลาวพัฒนา งวดนี้ค่ะ เด่นตัวเดียวเม็ดเดียวหางเดียวมาเหมือนเดิมค่ะ สายวิ่งรูดเด่นบนล่าง งวดนี้ให้เด่นสี่ค่ะ เด่นที่สี่ สองตัวให้ที่สี่สาม สี่แปด สี่เจ็ด สี่เก้า เน้นที่สี่สามกับสี่เก้าค่ะ เบิ้ลที่สี่สี่ สามตัวให้ที่ห้าสี่สาม ห้าสี่เก้าค่ะ สำหรับแนวทางของเซียนจิระเนาะ อ่ะ แคปหน้าจอค่ะ เด่นที่สี่เนาะค่ะ สองตัวเพิ่นเน้นให้ที่สี่สามกับสี่เก้า อย่าลืมเลขกันไว้แล้วกันเนาะ กันไว้มีสี่หางเนาะค่ะ สี่ มีแค่สี่หางจัดไปค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนจิระ ฝากไว้พิจารณากันอีกจากหนึ่งแนวทางเนาะ สำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เพิ่งเข้ามา รอเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะว่ามักเซียนใดชอบเซียนใด ตามต่อที่ออเซรีค่ะ นี่ก็เจ้าพ่อสายเด่นหางเดียวตัวเดียวเนาะ มี เกือบมาค่ะ ให้ห้าศูนย์ออก หกศูนย์ศูนย์หกเนาะ ออกศูนย์หก ของออเสรี ของออเสรีนี่ก็น่าติดตามเนาะ เพราะว่าให้เด่นแค่หางเดียว เด่นตัวเดียว มาที่กับเขาตัวเน้นตัวเจาะหลาย หลายอยู่เนาะค่ะ หลายงวดอยู่ แต่มีหลุดบ้าง เลขมีเขาไม่หลุดเนาะ มีหลุดบ้าง บางงวดเนาะ ตามต่อค่ะของวันศุกร์ ของออเสรีงวดนี้ให้เด่นแปดค่ะ เด่นแปด หางเดียวตัวเดียว สองตัวให้ที่ห้าแปด เก้าแปด แปดแปด หกแปด เน้นเน้นเนาะ เน้นเน้นที่ห้าแปดกับหกแปด เลขสามตัวให้ที่ห้าหกแปดเนาะ อ่ะ เลขสามตัวจับวินเอาก็ได้เนาะค่ะ วินอย่าลืมวินกันเนาะ สำหรับแนวทางของออเสรีเพิ่นมักให้มา เลขสามตัวหางเดียว แล้วก็ เขาดีอยู่เลขวิน สำหรับเลขวินเพิ่น แต่ว่าเพิ่นได้จับคู่มาให้ที่ห้าแปด แปดแปด เก้าแปด แล้วก็หกแปดเนาะ สูตรแนวทางของเพิ่น เน้นที่ห้าแปดกับหกแปดค่ะ สำหรับของอเสรี ตามต่อเนาะ เด่นที่แปดนะ งวดนี้ ต่อที่แมวน้อยนำโชคค่ะ ของแมวน้อยนำโชค เข้าตัวเด่นเนาะ เด่นยังไม่หลุด งวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าเต็มๆเนาะ งวดนี้เข้าเด่น เด่นที่หกนะคะ เด่นที่หก สองตัวอาจจะจับคู่ไม่ถึงเนาะ บ่ฮอด ให้ศูนย์สี่ ตามต่อค่ะ ของแมวน้อยนำโชค สายวิ่งลูดเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่นแปดกับสามค่ะ สองตัวให้ที่แปดสาม แปดสี่ แปดหก ห้าสาม หกสาม แล้วก็หก เก้าสาม แล้วก็หกสามค่ะ เน้นที่แปดสาม ห้าสาม เก้าสาม เนาะ ของแมวน้อยนำโชค แล้วก็เลขสามตัวให้ที่ห้าเก้าสาม ห้าห้าสาม เน้นทั้งสองหางเนาะค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางของแมวน้อยนำโชค กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ ตามต่อค่ะ ตามต่อต่องวดของแมวน้อย ต่อที่ของเซียนซุม สองเซียนซุมสายวิ่งรูดเด่นบนล่าง มาทั้งสองเนาะค่ะ ห้ากับหก มาทั้ง มาทั้งสองตัวเนาะ มาทั้งบนทั้งล่าง เลข แต่ว่าเลขจับคู่ น่าเสียดายไปบ่ฮอดเนาะค่ะ ไปบ่ฮอด ให้ห้าแปดออก เอาเก้าห้าเนาะ ตามต่อค่ะวันศุกร์ ของเซียนซุ่มสำหรับลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นบนล่างวันนี้ให้เด่นสี่ค่ะ รองที่ห้า สองตัวให้ที่สี่ห้า สี่หก ห้าหก ห้าเจ็ด เน้นที่สี่ห้ากับสี่หกค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนซุ่มเนาะเด่นที่สี่ สองตัวเน้นที่สี่ห้ากับสี่หกค่ะ เลขเบิ้ลติดไว้ที่สี่สี่กับห้าห้า สามตัวให้ที่ห้าสี่ห้า ห้าสี่หก แล้วก็ห้าห้าเจ็ด เน้นที่ห้าสี่ห้ากับห้าสี่หกค่ะสำหรับแนวทางเลขสามตัวของเซียนซุ่มเนาะค่ะ แคปหน้าจอ ตามต่อตามต่อค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ขอให้ เอฟ ซี ที่ติดตามที่เบิ่งแนวทางอยู่ตรงนี้ ขอให้โชคดีมีชัยเฮงๆมันๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของเนาะ ตอนนี้ช่วงนี้เริ่มแล้วค่ะ อากาศเริ่มแล้วเนาะ เริ่มเปลี่ยนแปลง แคปหน้าจอเนาะค่ะ ขอให้โชคให้มานทุกๆท่านเนาะที่ติดตามศุกร์นี้ศุกร์สุดสัปดาห์ ขอให้เป็นศุกร์วันแห่งความสุขเนาะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ